เดี๋ยวจะพามาดูรถซิ่งเมืองสุรินทร์ครับ อือเห็นข้างๆแล้ว โคตรเท่พี่น้อง
ไหน
อยู่ข้างหลังเลยเดี๋ยวพามาเลย
อ๋อ รถซิ่งสุรินทร์
เออรถซิ่งเมืองสุรินทร์ นี่หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
โหลดเตี้ยว่ะ
ลากหมาเลยล่ะ
ให้มันให้มันแซง
เดี๋ยวจะหลีกให้แซงนะ
เออแซง
ให้เขาแซงกัน เขาบอกเลยว่า โคตรเท่
มายัง
ผมนี่อย่างชอบเลยเดี๋ยวก็มาแป๊บนึง
ไหนไม่เห็นมาเลย
กำลังมานู่นมาแล้วมาแล้ว โอ้
ไหนไหนไหนไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวมา นี่ไง โอ
อ่าโหลดเตี้ยครับมาแล้วโอ้ยกล้อเลยอ่ะ
้โหดูอ่ะโอ้โห
โอ้เกือบถึงพื้นอ่ะ
โอ้
โอ้โหลดเตี้ย
แต่แบบนี้ตำรวจไม่จับหรอ ล้อไม่ยื่น ล้อไม่ยื่นตำรวจไม่จับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆโอ้โหเท่มากพี่น้อง เหยียบทันไหมวะเนี่ย ดูดูดู โอ้เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด เอฟ ซี เลยวะเนี่ย เอฟ ซี เลยเนี่ย โอ้โคตรเท่วะ
โอ้ยกล้อไอ้เงี้ย
ตะตุงยังชอบชอบไหมตะตุง
โอ้ ชอบเลย
โคตรเท่เลยเนาะ
เออ